กะสวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องยูทูบ Hin Channel นะครับ มื้อนี้สิพาทุกคนมางมหอยขมนะครับ เพื่อสินำไปเฮ็ดเป็นเมนูผัดหอยขมนะครับ ซึ่งมื้อนี้บรรยากาศกะเป็นร้อนๆ นะครับ ก็เลยพากันมาหาเล่นน้ำนะครับ
โอเค
ถือโอกาสนี้พากันมางมหอยไปเฮ็ดเมนูผัดหอยจุ๊บนะครับ ซึ่งหอยจุ๊บที่เฮานำไปเฮ็ดอาหารในมื้อนี้ก็มาจากแหล่งธรรมชาตินะครับเนาะ ก็พากันมาหางมเอาตามบ่อน้ำธรรมชาตินะครับ เป็นสระนะครับ นี่ก็คือหอยจุ๊บที่งมได้ในมื้อนี้นะครับเนาะ ก็สินำไปเฮ็ดเมนูผัดหอยขมนะครับ มื้อนี้ก็ได้หอยขมตามที่ต้องการแล้วนะครับเนาะ นี่ หลังจากนี้ก็สิพากันไปเฮ็ดเมนูผัดหอยขมให้เบิ่งนะครับเนาะ นี่ก็คือวัตถุดิบนะครับเนาะ ที่เฮาเตรียมไว้นะครับ นั่นก็คือหอยขมที่เฮาไปงมมาในมื้อนี้นั่นเองครับ ขั้นตอนต่อไปเฮาก็สินำหอยไปล้างและสับก้นนะครับ
โอเค
แล้วก็เฮาก็มาเตรียมตำกระเทียมตำพริกเนาะครับเนาะ พอน้ำมันเดือดแล้วเฮาก็นำพริกและกระเทียมลงนะครับ ตามด้วยหอยจุ๊บนะครับ ที่เฮาตัดก้นไว้แล้วนะครับ แล้วเฮาก็ผัดให้เข้ากันนะครับ เครื่องปรุงก็สิมีน้ำตาล ชูรส รสดี แล้วก็ซอสนะครับ ซึ่งเมนูผัดหอยขมหรือผัดหอยจุ๊บนี่ก็เฮ็ดบ่ยากนะครับ แล้วก็ตามด้วยนมคาร์เนชั่นนะครับ ปิดท้ายด้วยใบกะเพรานะครับเนาะ ใส่แล้วก็คนเข้ากันให้มันมีกลิ่นหอมนะครับ ขั้นตอนต่อไปเฮาก็สิเตรียมใส่จานนะครับเนาะ นี่เป็นจั่งใดนะครับ น่ากินบ่ครับ นี่คือสุดยอดเมนูอีสานนะครับ ผัดหอยขมนะครับ กะหลังจากจบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องยูทูบ Hin Channel และทางเพจ Hin Channel นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณครับ